สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้ามา เที่ยวชมที่ วัดหน้าพระเมรุกันนะคะ วัดหน้าพระเมรุนี้อยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาภายในพระอุโบสถ ของวัดหน้าพระเมรุแล้วนะคะ เราได้เห็นองค์พระประธานของ พระอุโบสถในวัดหน้าพระเมรุนะคะ มีพระนามว่าพระพุทธนิมิต วิชิตมารโมรีศรีสันเพชร บรมไตรโลกนาถค่ะ สวยงามค่ะ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะ ภายในของพระอุโบสถ ดู สวยงาม ดูอลังการ พระอุโบสถมีความกว้าง กว้างแล้วก็ลึกเข้าไป ดูสวยงามดูเสาที่ค้ำหลังคาโบสถ์ก็ สลักลวดลายสวยงามค่ะ ภายในพระอุโบสถนี้ร่มเย็นครึ้มเย็น แล้วก็ มีความอลังการ องค์พระสวยงามนะคะ หลวงพ่อ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ คือพระนามของท่านนะคะ เหลืองอลามเลยค่ะ แสงไฟ ที่ส่องจาก หน้าไปที่หน้าพระพักตร์ท่านสว่างจ้าเลยทำให้ กล้องของเราจับภาพพระของท่าน ไม่ชัดเจนนะ ตรงนี้เราเดินออกมาด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ มาดู บรรยากาศ ด้านหน้า จากนั้นเราก็เลยเดินต่อเลาะข้างๆพระอุโบสถมา เพื่อจะไป วิหาร ที่เห็นข้างๆนั่นแหละค่ะ วิหารนี้เป็นวิหารที่ประดิษฐาน พระคันธรราช เป็นวิหารที่ตั้งอยู่ทางด้านถ้าเราอยู่หน้าโบสถ์ของ วัดหน้าพระเมรุก็จะอยู่ด้านขวามือ ถ้าเราหันหน้าไปทาง พระอุโบสถเนี่ย วิหารหลวงพ่อ พระคันธรราชเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวามือ ตอนนี้เราได้มาตรง วิหารของ พระคันธรราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ศิลานะคะที่ใหญ่ แล้วก็มีอายุ เป็น 1,500 กว่าปีนู่นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ อยู่ในวิหารด้านข้างพระอุโบสถนะคะ มีคนเข้ามากราบไหว้กัน อยู่เป็นประจำนะคะที่วัดนี้ จากนั้นก็ได้เดินออกมา ทางด้านหน้าโบสถ์นี่คือ บรรยากาศของด้านหน้าโบสถ์วัดหน้าพระเมรุนะคะ ก็มีต้นโพที่มีราก ก็ ผู้เล่าเองเนี่ยเวลาไปตามวัดเนี่ยชอบสังเกตต้นไม้ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยดูมันก็อันซีนดูแปลกหูแปลกตาดี นี่คือด้านบริเวณหน้าโบสถ์ ต่อจากนั้นผู้เล่าก็ได้เดินเลาะไปที่จะไปวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ ผ่านมาเห็นต้น เฟื่องฟ้าเหรอ มันหลากสี ดูดีค่ะ ดูสวยงามเป็น เฟื่องฟ้าที่มันสลับสีอยู่ในกอเดียวกัน ก็ดู บันเทิง คือเรียกว่าสดชื่น สีมันสดชื่น ก็เดินเข้ามาดูใกล้ๆ สวยค่ะ มีหลากสี วัดหน้าพระเมรุเนี่ย ก็เป็นวัดที่ก็ไม่ทราบว่าสร้าง โดยใครและก็มีประวัติมายังไงนะคะ แต่ว่าวัดเนี้ยตั้งอยู่ที่ริมคลองสระบัวด้านเหนือ ของคูเมืองนะคะ หรือว่าแม่น้ำลพบุรีเก่า ตรงข้ามกับพระราชวังหลวงในยุคนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมา แต่ก็น่าจะเป็น วัดที่สร้างมาถวายพระเพลิงกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งในต้นของกรุงศรีอยุธยา ก็สันนิษฐานกันอย่างนั้นนะครับ เราก็เดิน เลาะเลาะเลาะ ชื่นชมบริเวณของวัด หน้าพระเมรุ และนี่คือทางที่จะเดินเข้าไปวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ เดิน ตรงที่จะเดินเข้าไปวิหารหลวงพ่อขาวเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่หน้าพระอุโบสถนะ ก็จะอยู่ทางด้านช่องทางที่เดินก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ มีลูกศรชี้บอกอยู่ว่าจะเข้าไปที่ วิหารหลวงพ่อขาวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทางแล้วก็มีต้นไม้ปลูกอยู่สองข้างทางเป็นอุโมงค์เลย ข้างๆก็จะมีตรงนี้ก็น่าจะเป็น เหมือน บ่อที่อาจจะทำเป็นน้ำตก แต่ตอนนี้ก็ดู อาจจะเป็นช่วงเย็นแล้วหรือว่าน้ำตกเขา เป็นน้ำตกจำลอง แล้วก็มีพวกสัตว์ในเขาเรียกอะไรใน ป่าหิมพานต์เหรอในจินตนาการเนี่ยของผู้ ที่ปั้นขึ้นมานะคะ เราก็ไม่รู้ว่านัยยะของ รูปปั้นนี้มียังไงนะคะ ผู้ชมก็เป็นผู้เที่ยวชมสถานที่คนหนึ่ง นี่คือหน้าด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไป นมัสการหลวงพ่อขาวในวิหารด้านหลังของพระอุโบสถกันค่ะ ตรงนี้จะอยู่ด้านหลังของพระอุโบสถเลยนะคะ ไกด์ประจำตัวของผู้เล่าก็ได้นำหน้าไปแล้ว นี่ค่ะ หลวงพ่อขาว น่าจะเป็นพระพุทธรูป เป็น อันนี้เป็นแผ่นป้าย ที่เป็นบทอาราธนาหลวงพ่อขาวเป็น คือตั้งนะโมสามจบแล้วก็เป็นพระคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยหรือว่าพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ นี่คือเขาเขียนไว้ว่าหลวงพ่อขาวหรือพระพุทธรูปชนะมาร พุทธลักษณะงดงามค่ะ หลังจากนั้นเราเดินออกจากวิหารของหลวงพ่อขาวมาแล้วก็สำรวจดูรอบๆของวิหารนะคะ มาเที่ยวชมรอบๆ ส่วนนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ ผู้นำที่พาเรามาเที่ยวที่วัดหน้าพระเมรุก็ไปกราบหลวงพ่อที่อยู่ด้านนอกวิหารอีกองค์หนึ่ง แล้วก็มาเจอภาพ เป็น ประติมากรรมที่สวยงามเป็นรูปของกินรีสองนางค่ะ ตรงด้านข้างวิหารหลวงพ่อขาวเนี่ยจะเห็นว่ามีเจดีย์ลายอยู่องค์หนึ่ง ซึ่งห่อหุ้มด้วยรากของต้นโพเป็นอันซีนเป็นเขาเรียกอะไรประติมากรรมของ เขาเรียกจะบอกอะไรสถาปัตยกรรมของ รากไม้ที่มีต่อพระเจดีย์ต่างๆ อันนี้เป็นเจดีย์ลายนะคะที่ตั้งอยู่ด้านข้างๆก็ตรงก่อนจะถึงหน้าวิหารของหลวงพ่อขาวค่ะ พวกเราเห็นว่าแปลกตาแล้วก็สวยงามมาก ก็เลยถ่ายมาให้ท่านผู้ชมของ สังวาลย์ชอบเล่าได้ ดูได้ชมด้วยนะคะ สวยงามแปลกตาค่ะ สังเกตว่าหลายวัดนะคะที่มีต้นโพ อยู่ใกล้ๆเนี่ย ในรากโพเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมือนห่อหุ้มเนาะ ห่อหุ้มรักษา บางทีก็เป็นวัดเนี่ยบางครั้งก็ยึดกำแพงไม่ให้พัง ยึดผนังพระอุโบสถ แต่สำหรับวัดหน้าพระเมรุที่ ผู้เล่ามาเนี่ยก็เจอห่อหุ้มพระเจดีย์ละเขาเรียกเจดีย์ลายอ่ะอยู่ข้างๆเนี่ย สวยงามค่ะทำให้เหมือนเป็นสลิงยึดไม่ให้พังสลายลงมา โดยมีต้นโพเป็นตัวยึดเหนี่ยวรากของโพนะคะ เป็นตัวยึดเหนี่ยวเอาไว้ แปลกหูแปลกตาดีค่ะ เราก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังของเราได้เห็นได้ชมกัน ทางนี้เป็นเราก็เดินต่อมาถึง ทางด้านข้างบนก็เขียนว่าหมายถึงป้ายตรงนี้นะคะว่าวิหารหลวง ก็เลยเดินเข้ามาดูค่ะ ภายในวิหารหลวง ซึ่งอยู่ด้านหลังโบสถ์ เหมือนกันแต่เดินถัดออกมาทาง มาทางใต้นี้นะคะ เรียกว่าใต้หรือเหนือ ทาง อยู่ด้านหลังอะค่ะ งงทิศแล้วเหมือนกัน อยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ เดินเลาะๆมา เราก็เดินชมเรื่อยทางมาค่ะ นี่คือด้านหลังถ้าเราถ่ายก็จะเห็นหลังพระอุโบสถ แล้วก็ วิหารของพระคันธรราช ผู้เล่าก็ได้เดินเลาะตามทางที่ รอบๆเนี้ย เพื่อพาท่านผู้ชมชมสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วอย่างไรอย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้เล่า แล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของสังวาลย์ชอบเล่านะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มาแวะรับชมที่ สังวาลย์ได้พาท่านไปเที่ยวณเมืองกรุงเก่า ที่วัดหน้าพระเมรุกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ